อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป .หก โดยมีคุณครูผู้สอนคุณครู Suwaiyah saro นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งคาบก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เรียนไปแล้วเกี่ยวกับส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมและการหาส่วนสูงว่าของรูปสามเหลี่ยมนั้นหาอย่างไร และในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้คือ หลังจากที่เรียนแล้วนะคะ นักเรียนสามารถที่จะอธิบายมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมได้นะคะะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และในการหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมในวันนี้นะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะอ่าหรือว่านักเรียนจะลองทำตามก็ได้นะคะอ่าโดยในกิจกรรมนี้อ่าก็คือจะเป็นกิจกรรมสำรวจมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองอ่าโดยวิธีการที่หนึ่งก็คือ ให้แต่ละกลุ่มเขียนรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมมุมฉากและรูปสามเหลี่ยมมุมป้านอย่างละหนึ่งรูปบนกระดาษจุดนะคะอาอาจจะไม่ใช่กระดาษจุดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีนะคะ แล้วตัดตามรูป แล้วเขียนตัวเลขกำกับที่มุมไว้นะคะอาเช่นตัวอย่างอาดูตัวอย่างนี้ก็คือจะ มีมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง แล้วก็มุมที่สามนะคะอ่าทีนี้จากมุมก็คือจะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นมุมอะไรเอ่ยนะคะะมาลองดูกันต่อนะคะว่าจะทำยังไงต่อนะคะ เพื่อที่จะหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยม และต่อไปในขั้นตอนที่สองนะคะอ่าให้เราฉีกกระดาษส่วนที่เป็นมุมของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ดังรูปนะคะ โดยในการฉีกนั้นคือให้มุมแต่ละมุมนั้นติดอยู่นะคะอ่าสังเกตเห็นจากกระดาษที่ฉีกนะคะ ก็คือจะมีมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง และก็มุมที่สามนะคะ และจากนั้นนะคะในขั้นตอนที่สามนี้ให้สร้างเป็นมุมตรงโดยให้จุด A เป็นจุดยอดมุมนะคะในการสร้าง มุมตรงก็คือให้เราลากส่วนของเส้นตรงยาวๆนี้นะคะแล้วก็โดยให้จุด A นี้เป็นจุดยอดยอดมุมนั่นเองแล้วนำมุมทั้งสามมุมที่เหลือนำมุมทั้งสามมุมที่ได้ฉีกเมื่อกี้นะคะจากข้อสองมาวางต่อกัน มาวางเรียงต่อกันและไม่ซ้อนทับกันนั่นเองโดยให้จุดยอดอยู่ที่ จุด A นะคะจุดยอดมุมอยู่ที่จุด A ซึ่งในการต่อกันก็จะได้ภาพดังนี้นะคะเป็นมุมที่หนึ่ง สอง สามเรียงต่อกันดังนี้ ซึ่งจากการต่อกันในที่นี้จะได้ข้อสรุปว่าขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะอ่าดูมุมนะคะมุมที่เกิดขึ้นก็คือมุมที่เกิดขึ้นทั้งสามมุมตรงนี้รวมกันได้จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองก็คือ เหมือนกับมุมตรงนั่นเองนะคะก็คือมาต่อกันแล้วมุมทั้งสามมุมก็คือเป็นมุมตรงนั่นเองซึ่งมุมทั้งสามมุมรวมกันแล้วจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือเท่ากับสองมุมฉากนั่นเองนะคะดังนั้นจากข้อสรุปนี้สามารถสรุปได้ว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมทั้งสามมุมจะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะคะ อ่าทีนี้จากนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะในการหามุมสาม มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมว่าเป็นอย่างไรนะคะ โดยคุณครูจะมีตัวอย่างที่หนึ่งมาให้นะคะจากตัวอย่างที่หนึ่งนี้จากรูปให้เราหาขนาดของ อาร์ ซี แล้วก็มีสัญลักษณ์ข้างบนนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของ มุมนั่นเองนะคะอ่าสัญลักษณ์นี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของมุมเวลาอ่านเราเรียกว่าอ่านว่าขนาดของมุม C นั่นเอง ทีนี้จากรูปอ่าให้เราหา วิธีคิด คิดยังไงเอ่ยซึ่งเราทราบมาแล้วก่อนหน้านี้ว่าข้อสรุปที่ได้ก็คือมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนั้นรวมกันแล้วทั้งสามมุมจะต้องมีขนาดรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเนื่องจากครูขึ้นเขียนบทความมาให้ว่าขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาและจากรูปจะได้ว่าหกสิบอ่าหกสิบบวกสามสิบแล้วก็บวก C นั่นเองอ่าแสดงว่าในการคิดเราต้องเอามุมทั้งสามมุมมาบวกกันนั่นเองและหกสิบองศานี้ก็คือเป็นมุม อะไรคะมุมที่ A นั่นเองและสามสิบองศาคือมุมที่ B อ่าแล้วก็บวกมุมที่ C นะคะ ทั้งสามมุมจะต้องรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่าทีนี้เราต้องการหามุมที่ มุม C อย่างเดียวนะคะอ่าทีนี้เอาสอง ตัวเลขสองตัวหน้ามาบวกกันก็คือหกสิบบวกกับสามสิบได้เก้าสิบแล้วก็บวก C นะคะมุม C เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่าและจากสมการนี้นะคะในการหาคำตอบอ่าเราต้องการทราบมุม C ดังนั้นให้เราย้ายอะไรคะอ่าย้ายข้างไปนะคะย้ายเก้าสิบอ่าโดยย้ายเก้าสิบตัวนี้ เก้าสิบย้ายไปทาง ขวาตรงนี้นะคะ ย้ายไปทางขวาจากเก้าสิบก็คือเป็นค่าบวก ในการย้ายสมการอ่าย้ายตัวเลขนะคะย้าย ย้ายไปอีกข้างหนึ่งจากบวกก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะถ้าเราย้ายเครื่องหมายจะเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามนั่นเอง จากเก้าสิบตรงนี้ก็คือมีค่าเป็นบวกย้ายไปจะเป็นลบอ่าดังนั้นทางซ้ายจะ เป็นค่าของมุม C นั่นเองอ่าทีนี้จะได้ว่า มุม C เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบลบเก้าสิบอ่าคำตอบที่ได้คือเก้าสิบนั่นเองนะคะ ดังนั้นมุม C จะมีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศา และต่อไปนะคะเพื่อให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมากขึ้นนะคะมาดูตัวอย่างที่สองกันจากรูปนะคะก็คือจากรูป เอ็น เอส โอ ให้เราหาขนาดของมุมที่ N นั่นเองนะคะะให้หาขนาดของมุมที่ N ก็คือตรงนี้ว่าเท่ากับเท่า ไหร่นะคะะทีนี้มาดูกันวิธีการคิดคิดยังไงเอ่ย เนื่องจากเรารู้นะคะว่าขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนั้นทั้งหมดสามมุมจะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา และจากรูปอ่ะ ในส่วนที่เป็นมุมฉากนั้นเรารู้ว่ามุมฉากก็คือจะมีขนาดเก้าสิบองศาอ่ะซึ่งในรูปไม่ได้กำหนดมาให้ว่ามีขนาดเก้าสิบแต่เรารู้ใช่ไหมคะว่ามุมฉากนั้นจะมีจะต้องมีขนาดเก้าสิบองศาดังนั้นถึงรูปจะไม่ได้กำหนดว่าเขียนตัวเลขมาให้แต่เรา รู้นะคะว่าอ่าถ้าตรงไหนที่เป็นมุมฉากเมื่อไหร่แสดงว่ามุมนั้นมีขนาดเก้าสิบองศานั่นเอง และจากมุมทั้งสามมุมอ่ามาเขียนนะคะมุมเก้าสิบนั้นก็คือเป็นในส่วนของมุม S นั่นเอง แล้วก็บวกกับ มุมที่มีขนาด ห้าสิบแปด องศาก็คือ ตรงที่มุม O นะคะ จากรูป และบวกกับขนาดของมุมที่เราต้องการหาคือมุม N ทั้งสามมุมนี้รวมกันแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และจากสมการนี้นะคะ เราต้องการหามุม N ดังนั้น เก้าสิบ บวกกับ ห้าสิบแปด ก่อน อ่ะ บวกกันก่อนได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แล้วก็บวก N นะคะ บวกมุม N เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และในการหาคำตอบ อ่า เราต้องการทราบมุม N อย่างเดียว ก็คือต้องการทราบมุม N นะคะ เหลือให้เหลือไว้ตัวแปร n อย่างเดียว ดังนั้นเราจึง เราต้องทำยังไงต่อคะ ให้เราย้ายตัวเลขที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อ่า ย้ายจากซ้ายไปขวาในการย้าย อ่า นักเรียนทราบไว้เลยนะคะ ในการย้าย ไปฝั่งตรงข้ามเครื่องหมายก็จะเปลี่ยนทันทีนะคะ ดังนั้น ในการย้าย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตัวนี้ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ย้ายไปอยู่ทางซ้าย จาก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ก็คือจะมีค่าเป็นบวก พอย้ายไปปุ๊บก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด องศา อ่า ทีนี้ทำการลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สามสิบสอง องศานั่นเองนะคะ สำหรับ อ่า มุม N จะมีขนาดเท่ากับ สามสิบสอง องศา อ่า และนี่ก็คือเป็นการหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้เราดูว่ามุมที่กำหนดมาให้มีขนาดกี่องศา และมุมที่ไม่กำหนดมาให้เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ อ่า ในการหานั้น อ่า ถ้าเป็นมุมฉาก อ่า มุมฉาก เรารู้ว่ามุมฉากทุกมุมจะมีขนาด เก้าสิบ องศานั่นเอง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กำหนดมาให้นะคะ แต่เราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา อ่า และนี่ก็คือเป็นคำตอบของตัวอย่างที่สอง ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย ในการหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่า ไม่ค่อยยากใช่ไหมคะ ก็คือเรารู้ว่า สรุปแล้วก็คือมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนั้น จะมีทั้งหมดด้วยกันสามมุม และสามมุมนั้นต้องมีขนาด รวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองนะคะ และในการหาให้เราดูว่ามุมไหนที่กำหนดมาให้และมุมไหนที่ไม่ได้กำหนดมาให้ และเราต้องการหานั้น ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้ามุมไหนที่เป็นมุมฉาก เรารู้ได้เลยว่ามุมนั้นจะต้องมีขนาดเท่ากับองเก้าสิบองศานั่นเองนะคะ อ่า และในสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอจบ เนื้อหาการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้วัสสลามค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์